มันก็คุ้มครับถั่วดีๆมันก็คุ้ม
อืม
คุ้มกว่ากว่าทำข้าวโอ้อยู่ได้นานครับบริษัทเขาเก็บไว้ได้ถึงข้ามปีเลยมั้ง
อืม
ส่งนอกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีพวกหนอนนะครับ
ครับ
หนอนและโรคแมลงก็จะเป็นพวกเชื้อราตรวจครับก่อนจะเก็บต้องต้องตรวจสารครับเม็ดมันจะใหญ่กว่าถั่วแระ บ้านเราถั่วแระธรรมดา
ครับ
พื้นเมืองเราปีที่แล้วได้ยี่สิบเอ็ดตันครับตันสองตันสามนี่ก็พอใจแล้วครับครับมันก็หลายแสนครับ
หลายแสนนะ
มันก็ดีกว่าที่เราทำนานะครับ
อืม
ดีกว่าเราทำนาตอน หน้าหน้าหน้าหนาวอย่างนี้เนี่ยนะถ้าทำนาปกติมันก็
ครับ
ปีที่แล้วก็จะเป็นบัวเป็นอะไรกันบางคนก็ไม่ได้เข้า
มันตาย
บัว
มันตาย
แมงบัวที่มันเจาะต้นข้าวแล้วข้าวขึ้นมาเป็นหลอดหอมแล้วทีนี้มันก็
อ๋อ
จะไม่ออกรวงอากาศหนาวๆเย็นๆเนี่ยจะเป็นกันเยอะครับช่วงหน้าหนาวบางพื้นที่เขาก็ได้ ไร่ละเกียนอย่างของพ่อนั้นได้ไร่ละเกียนนะเนาะ
ครับ
แปลงติดกันข้างบนมารุ่นที่จากทำถั่วเสร็จเขาทำข้าวเนาะ
อะฮะ
เขาได้ไร่ละเกียนของผมก็ประมาณตอนนั้นก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบนะครับมันก็ถือว่าพอใช้ได้ครับทำนาปีแล้วก็หยุดมาทำถั่วครับแต่เสร็จจากถั่วก็จะทำข้าวต่อหกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบวันเก็บเกี่ยวครับเริ่มต้นก็เขามีมีบริษัทมี
อืม ดีไหม? ครับ
เขาเรียกอะไรบล็อกเกอร์หรืออะไรครับเขาเป็นคนมา
อา แนะนำเราอย่างงี้นะ
หาคนทำหรือว่าแนะนำให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีพวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยครับพวกปุ๋ยเมล็ดพันธุ์
อ๋อ อืม
ครับเมล็ดพันธุ์มาให้เราเขาประกันไว้สิบเจ็ดบาทครับปีนี้มันเพิ่มขึ้นมาครับปีที่แล้ว
โอ้โฮนี่เปิบ
ปีที่แล้วมันแค่สิบสองไร่ปีที่แล้วได้ยี่สิบเอ็ดตันครับครับมันก็ดีกว่าครับประมาณสองเดือนกว่าๆครับช่วงอากาศก็ช่วงเนี้ยหน้าเดือนพฤศจิกาธันวาไปมกรากุมภาแล้วช่วงนี้นะครับดินที่เขาทำดินเหนียวมันก็มีครับที่เขาทำดินเหนียวแต่ของผมนี่มันจะเป็นคล้ายๆดินร่วนปนทรายหรืออะไรอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมครับ? นะฮะ อืม
ครับ น้ำต้องดีครับนี่มันมันพังลงมานี่หมดเลยมั้งเนี่ย
อ๋อ <laughs>
<laughs> ทะลุลงมานี่ไม่ต้องขังถึงขนาดนี้ก็ได้ครับใส่แค่ครึ่งครึ่งร่องก็พอครับปุ๋ยก็เราใส่ ใส่ไปครั้งเดียวครับเนี่ยตอนอายุประมาณสิบ เจ็ดสิบแปดวันนะครับถ้ารวมทั้งหมดเลยถ้ารวมรองพื้นด้วยก็ตกตกไร่แล้วเกือบสองสองลูกนะครับครับแล้วแต่ ที่เขาจะใส่บางคนนะนะแต่ของผมผมใส่แค่ครั้งเดียวมันก็จะมีพวกหนอนนะครับ
อืม ครับ
หนอนและโรคแมลงก็จะเป็นพวกเชื้อราตอนนี้อายุประมาณห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดวันครับเริ่มแต่ยังยังอ่อนอยู่ครับ
อีกไม่กี่วันเนี่ยก็เก็บ ยังอ่อนอยู่นะครับ
ยังอ่อนอยู่แต่ก็ยัง ยังไม่เต็มดี กับถั่วเนี่ยใช้เพียวหนึ่งกับเพียวสองครับ
เพียวสอง
แล้วก็เพียวผงด้วย ความสูงมันก็พอใช้ได้ครับ ขนาดนี้ถือว่าสูงครับ ปลูกมา สองสามปีแล้วครับ ใบมันก็สมบูรณ์ดีครับ แต่แต่ดีจริงๆมันจะติดฝักยอดดีครับนะมันจะถึงยอดถึงถึงปลายยอด
อ๋อต้องงี้นะ
มันจะแตกแขนงดีครับ ถ้ามันสมบูรณ์ดีๆอ่ะ
อืม
มันจะมีแขนงมีกิ่งข้างๆเนี่ยนะครับ
คือไม่ได้ ไม่ได้
มันจะมีกิ่งแตกขึ้นมาข้างๆข้างล่างเนี่ย มันจะออกดอกตามข้อตามยอดมันถือว่าดี มันก็โค้งมันก็ มันก็ใหญ่ดีครับเนี่ยดูดูครับเม็ดมันจะใหญ่กว่าถั่วแระ บ้านเราถั่วแระธรรมดาพื้นเมืองเรา
ครับ
ผมก็ใช้มันเพียวไม่มีสารเคมีอะไรครับ มันไม่มีสารตกค้างไม่มีอะไร
อ๋อ
ตรวจครับก่อนจะเก็บตรงตรงตรวจสาร อย่างสมมติว่าจะเก็บสักอีกสิบวันข้างหน้าเนี่ย
ครับ
อย่างก็หกสิบวันหกสิบเอ็ดวันเนี่ยเขาก็จะเก็บไปเริ่มไปตรวจสารแล้วตรวจสาร
คือถ้ามีสารเคมีตกค้าง
ไม่เอาเลยครับ ไม่ไม่ไม่รับซื้อเลย
อ๋อ
บริษัทเขาจะไม่รับซื้อเลย เขาจะแนะนำให้เราใช้ยาอะไรอะไรอย่างนี้นะครับพวกสารเคมีที่มันไม่ตกค้างไม่ดูดซึมใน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 ถั่ว
อืม ครับ
เขาไปแปรรูปเขาก็เอาเอาเก็บไปทั้งฝักอย่างนี้นะครับ
รู้ไหมครับ?
แล้วเขาก็ไปล้างแล้วเขาไปทำยังไงเขาบอกให้มันโดนน้ำร้อนภายในกี่ชั่วโมงพอออกมาปุ๊บมันจะแข็งเป็นเป็นเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยอะเคยไปที่โรงงานเขานะเขาพาไปเที่ยวดูตอนนั้นนะโอ้อยู่ได้นานครับ
อืม ครับ
บริษัทเขาเก็บไว้ได้ถึงข้ามปีเลยมั้ง
อืม
ส่งนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับปลอดสารมันมันก็ไม่ยากอะครับ
นะครับ
แต่เราต้องต้องต้องดูแลครับก็ดูแลก็ให้น้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีเคล็ดลับยังไง? ครับ
ฮอร์โมนก็เราก็ ให้มั่งอย่างก็เชียร์เพียวนี่ผมก็จะฉีด ตอนเช้ามืดอะ ฉีดตอนเช้าๆอย่างนั้นนะอันนี้ฉีดก่อนออกดอกไปสองรอบครับเนี่ย
อืม
แล้วก็ตอนตอน
คือแค่ แค่ก่อนออกดอก
ตอนก่อนปลูกอีกเอาคลุกเมล็ดด้วย
ครับ อืม
เอาคลุกในเมล็ดผมดูพี่อะไรที่อยู่โคราชตอนนั้นที่ว่าเขาเอาข้าวเมล็ดข้าวโพดอ่ะ
ครับ
นั่นเนี่ยผมก็มาลองลองดู
อา
มาลองลองดูว่ากับถั่วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ลองลองดูก็
อา อะฮะ
เพียวร้อย ร้อยซีซีกับเม็ดถั่วประมาณสิบกิโลตอนนั้นเพียวล้วนๆนั่นนะ
ครับ ครับ
ก็ลองลองก็เพิ่งทดลองปีนี้ <laughs> ปีที่แล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ได้คลุกเมล็ดอย่างนี้ใช้ฉีดอย่างเดียว
<chuckles> อ๋อ ครับ
ก็ประมาณ
อายุเท่าไร?
สิบวัน ถึงสิบห้าวันเนี่ยยังฉีดเพียวอยู่ครับตอนนั้น
อืม
แต่พอมันออกดอกเราก็หยุด
อืม
ตอนที่ตอนที่เพียวออกดอกนะ
ครับ
อ่านดูข้างฉลากเขาบอกห้ามฉีดตอน
ช่วงออกดอก
ช่วงออกดอกช่วงนั้นกลัวดอกมันจะหลุดจะร่วงอะไรอย่างนั้นอันนี้ยี่สิบยี่สิบสี่ไร่ครับครับสิบสองไร่ปีที่แล้วสิบสองไร่แปลงโน้น
อืม
แปลงนี้เช่าเขาเพิ่มมา
ครับ
อีกแปลงหนึ่งเป็นสิบสองอีกสิบสองไร่ก็เป็นยี่สิบสี่ผมฉีดบางๆอ่ะฉีดให้มันละอองร่วงลงเฉยๆไม่ได้ฉีดแฉะฉีดโชกอะไรอย่างนั้นฉีดถ้าเช้ามืดเลย
เออ สนับสนุนโดย เพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
แมงกะบี้ผีเสื้อครับ
อืม
ผีเสื้อที่มันจะมาวางไข่อยู่ตาม
ครับ
ใต้ใบถั่วอย่างนี้เนี่ยบางทีมันจะออกลูก
อืม
เป็นร้อยๆตัวกินอยู่ใต้ใบถั่ว
โอ้โฮ ถ้ากินแล้ว
แล้วมันก็จะลามบานออกไปงั้นนะ
แย่เลย
ทีนี้พอมันมาบินเข้าไอ้ที่ดักนั้นแล้วก็ มันก็จะไม่ค่อยมากวนในแปลงนี่ละ
ลดได้เยอะไหม?
เยอะครับเมื่อก่อนนี้เอาแทบไม่อยู่ทั้งหมดนะครับมันไม่มีไอ้ที่ดักแบบเนี้ยให้ดำหมดหนอนนะมันก็มีบ้างครับแต่ก็น้อยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าครับเพราะว่าปีนี้มันมันเม็ดถั่วมันบางมันน้อย
อืม
น้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยต้นมันจะห่าง
อ๋อ ครับ
มันจะปลูกระยะห่างกว่าปีที่แล้วบริษัทเขาให้เม็ดมาน้อยครับปีนี้
อ๋อ
ผมก็ยังยังบอกไม่ได้ว่ามันจะได้มากหรือได้น้อยมันจะแน่นกว่านี้ครับมันจะมองไม่ทะลุอย่างนี้ครับมันจะ ต้นมันจะห่างกันไม่เท่าไหร่ครับเนี่ยประมาณประมาณนี้นะนี่อันนี้ไม่ได้เก็บอะครับบริษัทเขาเอามาให้เราต้องซื้อจากบริษัทก็ยังไม่ได้ลองครับแต่บริษัทเขาเขาจะเอาไปหมด ต้องต้องเกี่ยวไปให้หมดเก็บไปให้หมด
อ๋อ
ก็ปีที่แล้วก็พอเกี่ยวถั่วเสร็จก็ปั่นครับเอารถปั่นแล้วก็พอเกี่ยวไปแล้วมันจะไม่เห็นต้นครับมันจะเหลือแต่ตอประมาณแค่แค่เนี้ย
อ๋อ
มันจะเตียนไปเลยบางทีนะต้นทุนก็สูงเหมือนกันครับมันก็คุ้มครับถั่วดีๆมันก็คุ้ม
อืม
คุ้มกว่ากว่าทำข้าว
อืม
ครับเพราะหน้าหนาวนี่บางทีมันก็พวกโรคแมลงอย่างที่ผมบอกมันจะมีบั่วมีอะไร
ครับ
ข้าวก็จะไม่ค่อยได้ดีช่วงหนาวๆก็พอใจครับดูๆแล้วนะที่ผมสังเกตดูมันก็ดีกว่าที่ไม่ได้ใช้ปีก่อนนู้นไม่ได้ใช้พอมาใช้มันก็ดีกว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อืม
มันก็ดีกว่าเยอะเลยก็ตอนแรกๆก็ไม่เชื่อครับพอมาลองใช้ดูก็ มันดีขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> อยากลอง ครับว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะตัวอื่นตามท้องตลาดเราก็ใช้เยอะแล้วครับ
ครับ
ครับแล้วก็ราคาก็ไม่ไม่แพงด้วยใช้กับข้าวกับพวกยางพาราอะไรเงี้ยครับมันก็ดีขึ้นเยอะสำหรับถั่วนี่ประมาณ ห้าหก วันนี่ก็จะเริ่มเห็นนะครับใบมันจะผิด
ครับ
ผิดจากที่ที่เราเราไม่ได้ฉีด
อืม
ครับใบมันจะใหญ่ขึ้น
ครับ
ครับเนี่ยใบมันจะใหญ่แบขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะแตกกิ่งดีครับ
ครับ
มันจะแตกกิ่งแตกแขนงขึ้นมาอย่างเงี้ยข้างๆเนี่ย
อื ม
เนี่ยเนี่ยมันจะแตกกิ่งแขนงขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยฝักมันก็ดีครับโค้งมันจะใหญ่ขึ้นน้ำหนักมันจะดีครับเม็ดมันจะใหญ่ดีเต็มเต็มเต็มฝักเต็มเม็ดดีครับคุ้มมากครับเพราะว่ามันเพียวใช้น้อย
โอ้โฮ
ใช้แค่ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเนี่ยคุ้มค่าผลผลิตก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนตอนนั้นนะนะตอนที่ไม่ได้ใช้สิบสองไร่ก็ได้แค่สิบแปดตัน
อืม
พอมาใช้ปีที่แล้วมันก็ได้ขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งครับ มันก็เพิ่มขึ้นเยอะ ลงทุนกับการเพาะปลูกนี่มันก็ มันจะเริ่มตั้งแต่ตอนเราปั่น
ครับ
ตอนปั่นตอนไถยกล่องเลยมันก็ปุ๋ยก็ลดลงครับ
อ่าเริ่มเริ่มมี
ลดลงจากตอนนั้นผมเคย นั่นคนอื่นเขาใช้กันสองหนสามหนนี่ผมใส่หนเดียวเนี่ยปุ๋ยนะ มันก็เราไม่ได้ใส่มากอย่าง คนอื่นมันก็ไม่ค่อยมีแมลงนะครับเนี่ยดูดูแล้วอะก็ดูในทีวีก็ลองลองใช้ดูครับว่ามัน
ไงครับ
จะแตกต่าง กับที่เราไม่ได้ใช้ไหมมาก่อนเนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ ไร่เนี่ยได้สักตันสองตันสามนี่ก็พอใจแล้วครับครับมันก็หลายแสนครับ
หลายแสนนะ
แต่มันก็ลงทุนเยอะเหมือนกันครับ เราต้องจ้างเขาเกี่ยว จ้างเขาหอบ จ้างเขาเก็บ เตรียมดินนี่เราก็ต้องไถอะครับไถแล้วก็ปั่น
ครับ
แล้วก็มายกล่อง
อืม
จ้างเขายกล่อง
อันนี้คือจ้าง
ครับ มันจะเป็นต้นทุนทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
ครับ
เมล็ดก็ต้องซื้อจากบริษัทกิโลละหนึ่งร้อยครับ สี่ร้อยกว่าโลมั้งเนี่ย ที่หมดหมดเม็ดไปนะ
อืม
เป็นเงินก็สี่หมื่น
สี่หมื่นกว่า
กว่าครับ สี่หมื่น ถ้าสี่ร้อยห้าสิบโลก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน
อืม
ที่หมดหมดเม็ดไปครับ มันก็จะมีโรคเชื้อรานะครับโรคเชื้อรา ราน้ำค้าง ราอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี่นี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
อืม
ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ แต่คนที่ยังไม่เคยใช้ก็อยากให้ทดลองใช้ดูครับ มันใช้ดูแล้วมันก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
มันก็ ดีกว่าเราไปใช้เคมี ครับ เราฉีดเองเราก็ฉีดได้สบายครับ ตอนเช้าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่เป็นอันตรายกับเราถ้าเราใช้เพียวฉีดอย่างเดียวครับ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ